ในคลิปนี้ คุณจะได้ค้นพบว่า ความรู้สึกเบื่อชีวิตนั้นไม่ใช่จุดจบ แต่คือสัญญาณว่าใจคุณกำลังต้องการบางสิ่งบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น และบางครั้งการเริ่มต้นใหม่ อาจไม่ต้องใช้แรงมากเท่าที่คุณคิด แค่เปลี่ยนเพียงหนึ่งสิ่งในทุกเช้า คุณอาจได้แรงกระเพื่อมทางใจที่พาออกจากวังวนเดิมได้อย่างนุ่มนวล เมื่อคุณฟังจนจบ คุณจะมองชีวิตต่างออกไป และอาจเริ่มต้นวันพรุ่งนี้ ด้วยหัวใจที่เบาขึ้น และเปี่ยมด้วยความหวังอีกครั้ง
1. ดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้วใหญ่หลังตื่นนอนทันที หลายคนอาจคิดว่า แค่การดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้วตอนตื่นนอน คงไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่มีผลอะไรกับชีวิตมากนัก แต่ความจริงตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เพราะพฤติกรรมที่ดูเรียบง่ายนี้ กลับเป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่สามารถเปลี่ยนทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และแม้แต่ทัศนคติของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อ เหมือนกับการจุดไฟเล็กๆ ตอนเช้า เพื่อให้แสงสว่างแก่ทั้งวัน การดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้วใหญ่ ในช่วงที่ร่างกายเพิ่งตื่นจากการพักผ่อน เป็นการส่งสัญญาณให้กับตัวเองว่า ฉันพร้อมแล้วสำหรับการดูแลตัวเอง พร้อมแล้วที่จะใส่ใจชีวิตของตัวเอง ตั้งแต่นาทีแรกของวัน ไม่ใช่เพียงแค่รอให้ชีวิตไหลไปโดยไร้พลัง หลังจากการนอนหลับยาวนานหลายชั่วโมง ร่างกายของเรากำลังขาดน้ำอย่างเงียบๆ สมองก็เช่นกัน เซลล์ต่างๆ ภายในต้องการความชุ่มชื้น เพื่อกลับมาทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ การดื่มน้ำทันทีหลังตื่น คือการเติมสิ่งที่จำเป็นที่สุดกับชีวิต ก่อนจะเติมสิ่งอื่นใด เป็นการปลุกระบบภายในอย่างอ่อนโยน ทั้งระบบไหลเวียน ระบบขับถ่าย ระบบเผาผลาญ รวมไปถึงสมอง ซึ่งต้องการน้ำเพื่อกระตุ้นความตื่นตัว น้ำเพียงหนึ่งแก้ว สามารถทำให้หัวใจเริ่มเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อย เส้นเลือดขยายตัว สมองเริ่มแล่น ความรู้สึกมึนงงหลังตื่นเริ่มคลี่คลาย กล้ามเนื้อผ่อนคลาย และรู้สึกว่าร่างกายสดใสขึ้นในเวลาไม่กี่นาที ความสดชื่นทางร่างใจนี้เองที่ส่งผลต่อจิตใจโดยตรง เพราะเมื่อร่างกายรู้สึกดี ใจเราก็เริ่มเบิกบานขึ้นโดยอัตโนมัติ ความคิดที่เคยพร่ามัวจากการนอนหลับ หรืออารมณ์เบื่อหน่ายที่สะสมจากเมื่อวาน เริ่มจางหาย เมื่อเรารู้สึกว่าตัวเองเริ่มต้นใหม่ได้ ความเบื่อชีวิตจะลดลงทันที เพราะการเบื่อชีวิตจริงๆ แล้วไม่ได้เกิดจากโลกภายนอก แต่มักมาจากภายในของเราที่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ไม่รู้จะลุกขึ้นมาทำอะไร และรู้สึกว่าไม่มีสิ่งใดอยู่ในการควบคุม แต่การดื่มน้ำหนึ่งแก้ว เป็นเหมือนการเอาชนะอย่างเงียบๆ เป็นการควบคุมวันใหม่ของตัวเอง เป็นการบอกกับใจเราว่า ฉันเริ่มได้ แม้จะเล็กน้อยก็ตาม การเริ่มต้นวันด้วยการเลือกสิ่งดีๆ ให้ตัวเอง ตั้งแต่แก้วน้ำแก้วแรก ก็ยังเป็นการสะกดจิตตัวเองในเชิงบวก เหมือนกับการปลูกต้นไม้ ถ้าเรารดน้ำทุกวัน แม้เพียงวันละเล็กน้อย มันก็จะเติบโต เช่นเดียวกัน หากเราดูแลร่างกายและจิตใจอย่างสม่ำเสมอ เราก็จะค่อยๆฟื้นพลังชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง คนที่เบื่อชีวิตจำนวนมาก ไม่ได้อยากตาย แต่เขาเพียงหมดแรงในการใช้ชีวิต และเมื่อใดก็ตามที่เราเริ่มสะสมพลังเล็กๆ แบบนี้ทุกเช้า วันหนึ่ง เราจะรู้สึกว่าตัวเรามีพลังพอที่จะเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตได้จริงๆ บางครั้งการดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้วในตอนเช้า อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของนิสัยดีอื่น ๆ ที่ตามมาแบบไม่รู้ตัว เมื่อร่างกายสดชื่น เราอาจอยากขยับตัวออกกำลังกาย อาจอยากยืดเส้น หรือเปิดหน้าต่างรับแสงแดด อารมณ์ดีทำให้เราพูดดีกับคนรอบตัวมากขึ้น ความสัมพันธ์ก็ดีขึ้น สมองที่แล่นทำให้เราวางแผนวันได้ดี ทำงานมีประสิทธิภาพกว่าเดิม พอเราทำอะไรได้สำเร็จ แม้เพียงเรื่องเล็ก ความภูมิใจจะเกิดขึ้น ความรู้สึกมีค่าในตัวเองก็กลับมา ความเบื่อชีวิตก็ค่อยๆ จางหายไป ลองนึกภาพตามดูนะ สมมุติว่ามีคนหนึ่งชื่อการ เธอเคยรู้สึกเบื่อหน่ายทุกเช้า ตื่นมาก็เปิดมือถือไถโซเชียล กว่าจะลุกจากเตียงก็สาย ร่างกายหนัก หัวหมุน สมองตื้อๆ วันวันหนึ่งแทบไม่มีพลังจะทำอะไรเลย แต่วันหนึ่ง เธอเปลี่ยนแค่สิ่งเดียว คือเธอลุกขึ้นมาดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้วทันทีหลังตื่น แล้วเธอเริ่มสังเกตว่าร่างกายเธอเหมือนได้รับพลังบางอย่าง เธอรู้สึกเบา รู้สึกว่าสามารถคิดอะไรได้มากขึ้น แล้วเธอก็เริ่มลองเพิ่มกิจกรรมอื่น ๆ ที่ดีต่อใจ เช่น ยืดตัวเบา ๆ ฟังเพลงโปรด ไม่แตะมือถือทันที และพอทำต่อเนื่อง เธอกลายเป็นคนที่อยากใช้ชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง แม้ปัญหาในชีวิตจะยังมีอยู่ แต่เธอกลับมีแรงที่จะเผชิญหน้ากับมันได้ เพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้คุณรู้สึกเบื่อ รู้สึกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ลองลุกขึ้นมาดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้วใหญ่ก่อนสิ่งอื่นใด แค่นั้นจริงๆ แล้วค่อยดูว่าอะไรจะเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะน้ำมีพลังวิเศษอะไร แต่เพราะคุณกำลังเลือกดูแลตัวเอง ซึ่งเป็นการกระทำที่ทรงพลังที่สุด ในวันที่คุณรู้สึกอ่อนแอที่สุด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการกลับมามีชีวิตอีกครั้ง
2. การส่งข้อความดีๆ ให้ใครสักคน การส่งข้อความดีๆ ให้ใครสักคน อาจดูเหมือนเรื่องเล็กน้อยเกินกว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ในชีวิตของเรา แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือการกระทำที่เรียบง่าย แต่มหาศาลทางพลังใจ เป็นพฤติกรรมหนึ่งที่สามารถชะล้างความว่างเปล่า ความเบื่อหน่าย และความรู้สึกไร้คุณค่าที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ในใจของมนุษย์ได้อย่างแยบยล การส่งข้อความดีๆ ไม่ใช่เพียงเพื่อปลอบประโลมใจอีกฝ่าย แต่กลับเป็นการเยียวยาใจของผู้ส่งได้อย่างคาดไม่ถึง มนุษย์ลึกๆแล้ว ต่างอยากรู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่ากับใครสักคน ยังมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างได้แม้เพียงเล็กน้อย และในวันที่จิตใจของเราหม่นหมองที่สุด วันที่รู้สึกว่าไม่มีใครเห็น ไม่มีใครแคร์ ไม่มีแม้แต่แรงจะดูแลตัวเอง การได้ยื่นบางอย่างออกไปยังโลกภายนอก เช่น การส่งข้อความที่เต็มไปด้วยความหวัง ความห่วงใย หรือคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ กลับกลายเป็นประตูบานหนึ่งที่ช่วยให้เราเชื่อมต่อกับโลกภายนอกอีกครั้ง ความเบื่อชีวิตไม่ใช่แค่เพราะไม่มีอะไรทำ แต่มันคือภาวะที่รู้สึกว่า ไม่มีอะไรที่เราทำแล้วมีความหมาย ไม่มีการตอบสนอง ไม่มีผลกระทบ ไม่มีใครเห็น หรือแม้แต่เราเองก็ไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่ทำ แต่วินาทีที่เราได้ส่งคำพูดดีๆ ไปให้ใครสักคน มันเหมือนกับการปล่อยพลังงานออกไปจากจิตใจที่ติดค้างอยู่ พลังงานนั้นไม่ได้หายไปไหน แต่มันจะสะท้อนกลับมาหาเราอย่างช้าๆ ในรูปแบบของความรู้สึกที่ว่า เราได้เป็นคนที่มีน้ำใจ เป็นคนที่คิดถึงผู้อื่น เป็นคนที่มีส่วนช่วยให้อีกคนยิ้มได้ และนั่นคือการตอกย้ำคุณค่าของตัวเราเอง โดยไม่ต้องรอคำชมจากใคร การให้เป็นกระบวนการที่มีผลกับหัวใจโดยตรง เพราะเมื่อเราให้ เราต้องขุดบางสิ่งออกมาจากข้างใน ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกดี ความคิดบวก หรือความห่วงใย นั่นหมายความว่า ในขณะนั้นเรากำลังดึงพลังบวกในตัวเองขึ้นมาใช้งาน และเมื่อเราได้เชื่อมโยงสิ่งเหล่านั้นไปยังใครอีกคน แม้จะเป็นแค่การพิมพ์ข้อความไม่กี่บรรทัด เราจะรับรู้ได้ทันทีว่าชีวิตของเรายังสามารถสร้างผลกระทบได้ ยังสามารถทำให้ใครบางคนอบอุ่นขึ้น รู้สึกดีขึ้น หรือมีแรงลุกขึ้นสู้ต่อ ความมหัศจรรย์คือ ไม่ว่าอีกฝ่ายจะตอบกลับหรือไม่ การกระทำนี้ก็ยังคงมีพลังอยู่ดี เพราะแก่นแท้ของการให้ไม่ใช่ผลลัพธ์ แต่คือเจตนา และเจตนาดีนั้นเมื่อถูกส่งออกไป มันจะกลายเป็นแรงกระเพื่อมที่เปลี่ยนคลื่นพลังงานในใจของเราให้เบาลง คลายตัวลง และรู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้น จากวันที่อาจรู้สึกเฉื่อยชา หม่นหมอง มืดมน การกระทำเพียงเล็กๆนี้ อาจกลายเป็นแสงแรกของวันใหม่ ที่พาใจเราออกจากห้องมืดของความเบื่อหน่าย ลองนึกภาพว่า มีใครบางคนที่คุณรู้จัก แม้จะไม่ได้สนิทนัก เขาเคยผ่านช่วงเวลายากลำบาก หรือแค่รู้ว่าเขาอาจไม่ได้ยิ้มมาหลายวัน การที่คุณพิมพ์แค่ไม่กี่คำ เช่น วันนี้ขอให้คุณพบเรื่องดีๆ หรือ ฉันเชื่อว่าคุณเป็นคนเก่งนะ ส่งไปในเวลาที่เขาอาจต้องการกำลังใจพอดี คำพูดนั้นอาจไม่ได้เปลี่ยนชีวิตเขาทันที แต่มันคือการส่งสัญญาณว่า เขายังมีความหมาย ยังมีคนเห็นเขาอยู่ และในขณะเดียวกัน คุณเองก็ได้เห็นตัวเองในฐานะผู้มอบสิ่งดีๆ ซึ่งเป็นบทบาทที่เติมเต็มช่องว่างในจิตใจของเราอย่างลึกซึ้ง การส่งข้อความดีๆ ไม่ใช่แค่การใช้คำพูดหวานๆ แต่มันคือการแสดงความมีตัวตน ความมีหัวใจ และความกล้าหาญทางอารมณ์ ที่จะยื่นมือออกไปเชื่อมโยงกับมนุษย์คนอื่น และเมื่อเราทำเช่นนั้นบ่อยครั้ง เราจะเริ่มเปลี่ยนวิธีมองโลก เปลี่ยนวิธีมองตัวเอง จากคนที่เคยรู้สึกไม่มีค่า ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม กลายเป็นคนที่รู้ว่า ทุกเช้าเรายังมีอะไรบางอย่างที่เราสามารถให้ได้ และนั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่เพราะเราอยากเป็นคนดี แต่เพราะเรากำลังพยายามรักษาใจตัวเอง ให้ยังรู้สึกมีชีวิตอยู่ และในโลกที่วุ่นวายจนทำให้เราเหนื่อยล้าได้ทุกวัน การกระทำเล็กๆ อย่างการส่งข้อความดีๆ คือวิธีเรียกคืนหัวใจของตัวเองที่ได้ผลจริงที่สุด วิธีหนึ่งเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้
3. เลือกเพียงหนึ่งเรื่องที่อยากจะพัฒนาในวันนี้ เคยถามตัวเองไหมว่า ที่เรารู้สึกเหนื่อย เบื่อ และสับสนทุกวัน จริงๆ แล้วมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากชีวิตที่ไม่มีเป้าหมายจริง ๆ หรือเกิดจากการที่เรามีเป้าหมายเยอะเกินไปจนไม่รู้จะจับอะไรดี เคยรู้สึกไหมว่า ทุกเช้าคุณตื่นมาแล้วคิดว่าต้องทำหลายอย่างเหลือเกิน ต้องเปลี่ยนตัวเอง ต้องประสบความสำเร็จ ต้องสุขภาพดี ต้องเก่ง ต้องมีเงิน ต้องไม่ผิดพลาด แล้วสุดท้ายคุณไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากยืนงงอยู่กับความคิดของตัวเองทั้งวัน คุณอาจไม่ได้ล้มเหลวเพราะขาดความตั้งใจ แต่คุณอาจล้มเหลวเพราะพยายามทำทุกอย่างในวันเดียว การเลือกเพียงแค่หนึ่งเรื่องที่อยากพัฒนาในวันนี้ ฟังดูเหมือนจำกัด ฟังดูเหมือนเล็กเกินไปกับชีวิตที่ยุ่งเหยิง แต่คำถามคือ แล้วคุณจัดการอะไรได้สำเร็จจริง ๆ บ้างไหมในวันที่คุณพยายามทำ10อย่างพร้อมกัน คุณได้เห็นผลลัพธ์ชัดเจนสักเรื่องไหม หรือคุณแค่หมุนอยู่ในความเหนื่อยที่ไม่ได้พาคุณไปไหนเลย ลองคิดดูว่า ถ้าเรามีเวลาทั้งวัน แต่จิตใจของเราวิ่งวุ่งไปกับเป้าหมาย10เรื่องพร้อมกัน สมองจะทำงานอย่างไร หัวใจเราจะจัดการความรู้สึกอย่างไร แล้วร่างกายจะมีแรงทำทั้งหมดนั้นได้ยังไง การโฟกัสเพียงเรื่องเดียวในวันนี้ ไม่ได้หมายความว่าเราจะลืมเรื่องอื่นไปตลอดกาล แต่มันคือการบอกตัวเองว่า วันนี้ฉันเลือกแล้วว่าจะให้พลังกับเรื่องไหน และฉันจะไม่โทษตัวเองหากเรื่องอื่นยังไม่สมบูรณ์ ชีวิตไม่น่าเบื่อเพราะมันเต็มไปด้วยความสำเร็จเล็ก ๆ ที่เรามองเห็นได้ ชีวิตที่ไม่น่าเบื่อไม่ใช่ชีวิตที่ยุ่งเหยิงไปด้วยสิ่งที่ยังไม่เสร็จ แต่เป็นชีวิตที่เราได้เห็นบางอย่างสำเร็จตรงหน้า แล้วถามตัวเองได้ว่า วันนี้ฉันทำสิ่งนี้ได้ดีขึ้นไหม แล้วพรุ่งนี้ฉันจะต่อยอดอะไรได้บ้าง ลองย้อนกลับไปคิดว่า คุณรู้สึกภูมิใจที่สุดกับอะไรในช่วงหลังที่ผ่านมา มันคือวันที่คุณทำ10อย่างพร้อมกัน หรือวันที่คุณทำเรื่องเดียวได้อย่างเต็มที่ ความภูมิใจไม่ได้เกิดจากปริมาณ แต่มาจากความตั้งใจและการเห็นผลลัพธ์ สมองของเราถูกออกแบบมา ให้จัดการสิ่งต่างๆ ได้ทีละอย่าง และทำได้ดีที่สุดเมื่อมันมีเป้าหมายที่ชัดเจน แต่ปัญหาคือ เรามักจะพยายามฝืนธรรมชาติของมัน พยายามโยนเป้าหมายหลายเรื่องเข้าไปในสมองพร้อมกัน จนสุดท้ายมันก็แค่หมุนวน สับสน และไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อน พอไม่เริ่มอะไรเลย ความรู้สึกผิดและเบื่อตัวเองก็เข้ามาแทนที่ เหมือนคุณยืนอยู่ท่ามกลางกองงาน กองเป้าหมาย แล้วคุณไม่ได้เริ่ม เพราะไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อน ความรู้สึกแบบนั้นไม่ใช่แค่เหนื่อย แต่มันทำให้คุณหมดศรัทธาในตัวเองแบบเงียบๆ ถ้าคุณลองเลือกแค่หนึ่งเรื่องในแต่ละวัน สมองคุณจะนิ่งลง หัวใจจะเบาลง และคุณจะเริ่มมองเห็นว่า ชีวิตคุณไม่ได้เลวร้าย มันแค่ต้องการความเรียบง่ายกว่านี้ ถามตัวเองว่า ถ้าพรุ่งนี้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้หนึ่งเรื่องจริง ๆ แล้วเรื่องนั้นคืออะไร ถ้าคุณมีพลังแค่พอสำหรับเรื่องเดียว คุณจะใช้มันกับอะไร แล้วอะไรคือเรื่องที่เมื่อทำสำเร็จแล้วจะทำให้คุณรู้สึกว่า ชีวิตวันนี้มีความหมาย ไม่ใช่แค่ผ่านไปอีกหนึ่งวันโดยไม่ได้ขยับไปทางไหนเลย สมมุติว่าคุณมีเป้าหมายหลายเรื่องในชีวิต เช่น อยากมีสุขภาพดี อยากเริ่มธุรกิจออนไลน์ อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว อยากเก็บเงิน อยากพัฒนาตัวเองด้านการพูด วันนี้คุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับความตั้งใจจะทำให้ทุกเรื่องดีขึ้น แต่คุณกลับจมอยู่กับการคิดว่าจะเริ่มตรงไหนดี แล้วแต่ละอย่างก็มีรายละเอียดซับซ้อน มีข้อจำกัดต่างๆ มากมาย สุดท้ายคุณเลือกที่จะเลื่อนมันออกไปก่อน คิดว่าไว้พรุ่งนี้ค่อยเริ่ม แต่พอพรุ่งนี้มาถึง วงจรเดิมก็วนกลับมาอีก แต่ถ้าวันนั้นคุณเปลี่ยนวิธีคิด คุณเลือกแค่เรื่องเดียว เช่น วันนี้ฉันจะเดินให้ได้ 30 นาที หรือวันนี้ฉันจะลองอัดคลิปสั้นพูดกับตัวเองฝึกความมั่นใจ หรือวันนี้ฉันจะนั่งทบทวนเรื่องการเงินในบัญชีอย่างจริงจัง และคุณทำมันให้จบ ให้เห็นผล ให้รู้สึกว่านี่คือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง คุณจะเริ่มเห็นความหวัง คุณจะรู้สึกควบคุมชีวิตได้ และคุณจะมีแรงอยากทำเรื่องอื่นต่อในวันถัดไป การเปลี่ยนชีวิตไม่เคยต้องเริ่มจากเรื่องใหญ่ แต่ต้องเริ่มจากการตัดสินใจว่า วันนี้คุณเลือกจะพัฒนาเรื่องไหน และคุณให้เกียรติกับการเลือกนั้นมากพอที่จะไม่เบี่ยนเบน ไม่ลดคุณค่าของมันด้วยการเอาเรื่องอื่นมาสร้างความวุ่นวายให้ตัวเองอีก มนุษย์ต้องการแค่การเริ่มต้นที่ชัดเจน และการลงมือทำที่ไม่กดดันตัวเองเกินไป เมื่อทำได้แล้ว ความมั่นใจจะค่อยๆเพิ่มขึ้น ความเครียดจะลดลง ความเบื่อชีวิตจะค่อยๆ จางหายไป เพราะคุณจะเริ่มเห็นว่า คุณกำลังเดินหน้า และนั่นแหละคือชีวิตที่มีความหมายอย่างแท้จริง 4. การให้อาหารสัตว์ การดูแลต้นไม้ มีคนมากมายที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ใช่เพราะพวกเขาเก่งกว่า หรือมีต้นทุนชีวิตที่ดีกว่า แต่เพราะพวกเขาเลือกที่จะไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความว่างเปล่า ในช่วงเวลาที่ชีวิตรู้สึกไร้ความหมาย หนึ่งในวิธีที่คนเหล่านั้นทำในวันที่ชีวิตเมืองไม่มีอะไรให้จับต้อง คือการหันไปดูแลสิ่งมีชีวิตอื่น พวกเขาเริ่มจากสิ่งเล็กที่สุดที่ใกล้ตัวที่สุด เช่น การให้อาหารแมวตัวหนึ่งหน้าบ้าน การดูแลต้นไม้เล็กๆ ที่เหี่ยวเฉา หรือการรดน้ำดอกไม้หน้าระเบียง เหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูพลังใจครั้งใหญ่ เพราะเมื่อเราสัมผัสกับสิ่งมีชีวิตอื่น เราจะได้รับสัญญาณบางอย่างจากธรรมชาติ สัญญาณที่บอกเราว่า เรายังมีผลกระทบกับโลกใบนี้ เรายังสามารถดูแลบางอย่างให้เติบโตได้ เรายังสร้างการเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ และที่สำคัญคือ เรายังเชื่อมโยงกับชีวิตอื่นได้อยู่ ซึ่งในวันที่เรารู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครอยู่ข้างเรา การได้เห็นแมวกินข้าวจากมือเรา ได้เห็นต้นไม้ค่อยๆ แตกใบใหม่ หรือดอกไม้บานขึ้น หลังจากเราให้ความใส่ใจ นั่นคือหลักฐานชิ้นลึกที่สุดที่ยืนยันกับใจเราว่า เรายังมีความหมายอยู่ในโลกใบนี้ หลายคนอาจมองว่าคนที่ประสบความสำเร็จมีแต่ความมั่นใจ มีแผน มีเป้าหมายชัดเจนทุกวัน แต่ในความจริงเบื้องหลังความสำเร็จเหล่านั้น เต็มไปด้วยช่วงเวลาที่เหนื่อย เบื่อ หมดไฟ และไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนเลย ไม่ต่างจากคุณเลย หลายคนยอมรับว่าจุดเปลี่ยนในชีวิตของพวกเขา เริ่มจากการได้กลับมาเชื่อมต่อกับสิ่งมีชีวิตอื่น มันอาจไม่ใช่การทำอะไรยิ่งใหญ่ แต่เป็นการได้ทำสิ่งเล็กๆ อย่างต่อเนื่อง ที่ทำให้ใจอ่อนโยนขึ้น แข็งแรงขึ้น และพร้อมจะเดินไปข้างหน้าอีกครั้ง เมื่อคุณให้อาหารสัตว์ ความรู้สึกบางอย่างจะเกิดขึ้นในวินาทีนั้น คุณจะรู้สึกว่าคุณกำลังมีบทบาทกับสิ่งมีชีวิตอื่น มันคือความสัมพันธ์แบบไร้เงื่อนไข ที่ไม่ได้ใช้คำพูด แต่สัมผัสได้ผ่านสายตาและพฤติกรรม การดูแลต้นไม้ก็เช่นกัน คุณจะได้เห็นผลลัพธ์จากความสม่ำเสมอ โดยไม่ต้องเร่งรัดอะไร ต้นไม้ไม่พูดแต่โต ต้นไม้ไม่วิ่งหนี แต่ตอบสนองต่อความใส่ใจ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้จิตใจของคุณเริ่มนิ่ง เริ่มมีจังหวะ และเริ่มฟื้นฟูจากภายใน ความเบื่อชีวิตมักไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรให้ทำ แต่มาจากความรู้สึกว่าทำไปก็ไม่มีความหมาย ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครแคร์ แล้วเราเองก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองยังสำคัญอยู่หรือไม่ แต่พอเราเริ่มดูแลสิ่งมีชีวิตอื่น เราจะค่อยๆรับรู้ว่าเราสร้างผลกระทบเชิงบวกได้จริง โดยไม่ต้องเป็นคนดัง ไม่ต้องรวย ไม่ต้องเก่ง แค่เป็นคนธรรมดาที่เลือกจะให้มากกว่ารอรับ เท่านั้นก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนความรู้สึกข้างในแล้ว ลองนึกภาพสมมุติว่า คุณตื่นขึ้นมาในวันหนึ่งที่รู้สึกเฉยๆกับชีวิต ไม่มีอะไรตื่นเต้น ไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่มีแผนการใดที่อยากทำ แล้วคุณเดินออกมานอกบ้าน เห็นแมวหิวๆตัวหนึ่งเดินวนเวียนอยู่ คุณเดินไปหยิบอาหารมาให้มันกิน เพียงแค่นั้น คุณเห็นแมวตัวนั้นกระดิกหางด้วยความดีใจ แล้วเริ่มเคี้ยวข้าวในถ้วยที่คุณวางไว้ ความรู้สึกแบบนั้นไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผล แต่มันคือความรู้สึกที่คล้ายกับว่า หัวใจของคุณยังใช้งานได้ คุณยังรู้จักคำว่าเมตตา และการกระทำเล็กๆนี้ ปลุกชีวิตให้กลับมาได้ดีกว่าคำปลอบใจหลายร้อยประโยค หรืออีกสมมุติฐานหนึ่ง คุณมีต้นไม้กระถางหนึ่งที่คุณซื้อมาแล้วไม่ได้ใส่ใจมันมากนัก อยู่มาวันหนึ่ง คุณเริ่มรดน้ำมันวันละนิด คุณเริ่มสังเกตว่ามันมีใบอ่อนขึ้นมาอีกครั้ง จากต้นไม้ที่เกือบเฉา กลับกลายเป็นต้นไม้ที่กำลังจะเติบโตใหม่อีกครั้ง ภาพแบบนั้นจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกันว่า ตัวคุณเองก็อาจยังไม่หมดโอกาสในการเติบโต ตัวคุณเองก็อาจกลับมามีชีวิตใหม่ได้เช่นกัน ขอแค่ได้รับการดูแลด้วยใจที่อ่อนโยนและสม่ำเสมอ ไม่จำเป็นต้องเร่ง ไม่ต้องแข่งกับใคร ดังนั้น อย่ามองข้ามการสัมผัสกับสิ่งมีชีวิตอื่น เพราะมันไม่ได้เป็นแค่กิจกรรมเพื่อฆ่าเวลา แต่มันคือกระบวนการเยียวยาอย่างลึกซึ้ง ที่คนสำเร็จมากมายเคยใช้ในการคืนตัวเองกลับมา ในวันที่เคยหล่นลงไปในจุดที่ต่ำที่สุด ชีวิตที่มีคุณค่าไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ แต่อยู่ที่ว่าเรากล้าเริ่มให้ความรักเล็กๆ กับโลกใบนี้ก่อนหรือเปล่า และเมื่อเรากล้าทำแบบนั้น ใจเราจะเริ่มอ่อนโยนขึ้น แข็งแรงขึ้น และเปิดกว้างสำหรับโอกาสใหม่ในชีวิตอีกครั้งเสมอ
5. พูดประโยคนี้กับตัวเองทุกเช้า ฉันยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ คำพูดว่า ฉันยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ อาจดูเหมือนประโยคปลอบใจธรรมดา แต่สำหรับใครบางคน มันอาจคือประโยคที่ช่วยชีวิตไว้ได้โดยไม่รู้ตัว เพราะในวันที่ชีวิตเต็มไปด้วยความผิดพลาด ความรู้สึกแย่ ความฝันที่พัง ความสัมพันธ์ที่จบ หรือความพยายามที่ล้มเหลว เสียงในหัวของเรามักจะพูดว่า มันสายเกินไปแล้ว เราทำพังไปหมดแล้ว ไม่มีประโยชน์ที่จะเริ่มใหม่ ไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครสนับสนุน และแม้แต่ตัวเราเองก็ไม่เชื่อตัวเองอีกต่อไปแล้ว แต่ทันทีที่เราตัดสินใจจะพูดกับตัวเองว่า ฉันยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เรากำลังทำสิ่งที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง คือการยอมให้ตัวเองลุกขึ้นจากความพัง ยอมให้ตัวเองมีสิทธิ์ได้กลับมาใช้ชีวิตอีกครั้ง โดยไม่ถูกผูกมัดกับความผิดพลาดในอดีต ไม่ว่าเมื่อวานจะเละเทะแค่ไหน ไม่ว่าเราจะเคยทำให้ใครผิดหวัง เคยล้ม เคยหนี เคยหยุด เคยล้มเลิกกี่ครั้ง แค่พูดประโยคนี้กับตัวเองในตอนเช้า เราก็กำลังบอกกับใจเราว่า ยังไม่จบ ชีวิตนี้ยังเปิดโอกาสให้เราเสมอ ตราบใดที่ยังหายใจอยู่ เรายังเลือกใหม่ได้ เรายังเปลี่ยนได้ ชีวิตไม่น่าเบื่อ ไม่ใช่เพราะมันง่าย แต่เพราะเรารู้สึกว่ายังมีอะไรบางอย่างให้เราทำได้ ยังมีความเป็นไปได้บางอย่างรอเราอยู่ข้างหน้า และการพูดกับตัวเองแบบนี้ทุกเช้า คือการสร้างพลังงานใหม่ให้จิตใจ พลังการให้อภัยตัวเอง การให้โอกาสตัวเอง และการเปิดรับความเป็นไปได้ แม้ยังไม่รู้ว่าปลายทางจะเป็นอย่างไร แต่มันคือการเลือกเดินต่อ ไม่หยุดนิ่ง และไม่ยอมให้ความผิดพลาดกลายเป็นตัวตัดสินชีวิตทั้งชีวิต คำพูดนี้คือการโอบรับตัวเองในเวอร์ชั่นที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ มันคือการยอมรับว่าชีวิตอาจไม่ได้ไปตามแผน แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ ถ้าเรายังยอมเริ่มใหม่ และการพูดซ้ำๆแบบนี้ทุกเช้า จะค่อยๆ สร้างรากฐานใหม่ในจิตใจเรา ให้เราเริ่มเห็นตัวเองในมุมใหม่ มองเห็นความหวังเล็กๆ ที่อาจเคยมองข้าม มองเห็นทางเลือกที่ไม่ได้ถูกปิดตาย และเมื่อเราเริ่มรู้สึกว่าเรามีพลังจะเปลี่ยนแปลง เราจะไม่ยอมปล่อยชีวิตให้ผ่านไปแบบไร้จุดหมายอีกต่อไป ความเบื่อชีวิตส่วนใหญ่ มาจากการที่เรารู้สึกว่าชีวิตเราติดอยู่ ไม่มีทางไปต่อ เหมือนเดินวนอยู่ในที่เดิมซ้ำๆ ไม่มีอะไรใหม่ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น แต่เมื่อเราสร้างความคิดใหม่ว่า เรายังมีสิทธิ์เลือกใหม่ได้ เรายังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ จิตใจเราจะเริ่มมองเห็นประตูเล็กๆ ที่ค่อยๆ เปิดขึ้น ประตูสู่ความหวัง ความเปลี่ยนแปลง และโอกาสที่ได้ใช้ชีวิตแบบที่อยากเป็น ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ เคยล้มเหลวกี่ครั้ง หรือเคยพลาดเรื่องใหญ่แค่ไหน ชีวิตไม่เคยปิดประตูให้ใครอย่างถาวร ถ้าคุณยังเลือกที่จะลุกขึ้น ทุกเช้าคือโอกาสใหม่ที่จะเลือกความคิดใหม่ เลือกการกระทำใหม่ และเลือกเส้นทางใหม่ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตในวันเดียว แค่เริ่มใหม่ในเช้าวันนี้ก็พอ เพราะการเริ่มเล็กๆ แบบนี้ คือรากของความยิ่งใหญ่ทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นในโลก ลองจินตนาการว่า คุณเป็นคนที่เคยพยายามเปลี่ยนนิสัยมาหลายครั้ง เคยตั้งเป้าหมาย เคยวางแผน แต่สุดท้ายก็ล้มเหลวทุกครั้ง จนรู้สึกเหนื่อย หมดศรัทธาในตัวเอง แล้วคุณก็หยุดพยายาม หยุดฝัน หยุดคิดถึงสิ่งที่อยากเป็น แต่วันหนึ่ง คุณตื่นขึ้นมาแล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ แล้วคุณไม่ฝืนอะไร คุณแค่เริ่มจากการดูแลตัวเองเล็กๆ ดื่มน้ำ ออกกำลังกายเบาๆ หรือเขียนสิ่งดีๆ สักหนึ่งอย่างในสมุด แค่วันนั้นวันเดียว คุณอาจยังไม่ได้เห็นผล แต่คุณจะรู้สึกว่า คุณไม่ใช่คนที่ล้มเหลวตลอดไป คุณแค่เป็นคนธรรมดาที่พร้อมจะเริ่มใหม่ได้เสมอ เพราะท้ายที่สุดแล้ว ความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่ใครไปถึงเป้าหมายเร็วกว่า แต่วัดกันที่ใครยังไม่ยอมแพ้กับตัวเอง ใครยังเลือกที่จะเริ่มใหม่ได้ทุกครั้งที่ล้ม และการเริ่มใหม่ไม่เคยสายเกินไปสำหรับใครทั้งนั้น ตราบใดที่คุณยังเชื่อในตัวเองว่าวันพรุ่งนี้ยังมีอะไรให้รอคุณอยู่ แค่คุณกล้าที่จะบอกกับตัวเองซ้ำๆว่า ฉันยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ คุณก็ได้เปลี่ยนอนาคตของตัวเองไปครึ่งหนึ่งตั้งแต่เช้าแล้วจริงๆ
บางที สิ่งที่เราเรียกว่าเบื่อชีวิต อาจไม่ได้แปลว่าเราไม่อยากมีชีวิตอยู่ แต่มันแปลว่า เรายังไม่เคยใช้ชีวิตในแบบที่หัวใจต้องการจริง ๆ เลยต่างหาก หวังว่าคลิปนี้จะเป็นเหมือนเช้าที่คุณเริ่มหายใจได้ลึกขึ้นอีกนิด อย่าลืมกดติดตามช่องสัญญาณกอดใจไว้นะคะ แล้วคุณจะไม่รู้สึกว่าเดินคนเดียวบนโลกใบนี้ค่ะ